สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะในวันนี้เราก็จะมาสอนทำเป็น เก็บดาวแล้วจบเกมนะคะทุกคน เผื่อบางคนทำแล้วแบบเอ๊ะทำไมมันยังไม่จบเกมสักทีนะคะเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลย วิธีก็ง่ายมากๆนะคะทุกคนก็สมมติว่าเราอยากจะให้แบบ เก็บดาว4ดวงแล้วจบเกมนะฮะทำยังไงก็ กดไปที่ตรงนี้นะฮะทุกคนแล้วก็ กดแมปเป้าหมายเกม ถึงคะแนนก็จะชนะนะฮะดาวก็คือคะแนนเนาะ แล้วก็กดเป็น 4จากนั้นลองเปลี่ยนเป็นแบบการเล่นดูนะทุกคน เอฟเฟกต์อาจจะน่ารำคาญนิดนึง <laughs> มันมีอยู่แล้ว2เนาะก็เลยเป็น4จบเกม เรียบร้อยนะฮะสวยงาม ฮะเป็นไงล่ะ สุดยอดนะฮะทุกคน อ้าวดาวอยู่ไหนแล้ว ดาวอยู่นู่นนะฮะ เดี๋ยววิ่งไป ฟึบ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นไงล่ะง่ายมากแต่ของเราปิดทิ้งก่อนนะฮะ ไม่ต้องนะฮะ สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนที่ทำแมปนะฮะ เอาวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย ไอ้สกินนี้น่ารำคาญมากเลยแบบ เอ๊ะทำไมมันเหลือแค่ข้างเดียวอะ ก่อนหน้านี้มันมี2ข้างนี่นะเฮ้ย มือ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ เอ้ย ตกอีก กดไปที่ตรงนี้